วันนี้ก็หนาวจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปตั้งกล้องใหม่ให้ดีกว่านี้ หนาวหิมะตกด้วยล่ะจ้ะ มีตีนไก่ด้วยล่ะจ้ะเพื่อนๆ เจ้าลูกเผือกมากิน กินเร็วจังอะลูกหืม หืม แม่ส้มยังกินไม่หมดเลย หืม <laughs> อืม เจ้าลูกเผือกมันไปละกินหมดก่อนโอ้ย อร่อยไหมลูก เจ้าลูกเผือกมันกินเสร็จละ เดี๋ยวต้องลาแค่นี้ก่อนละจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวไปกินที่เหลือ
สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ส้มจะมาส้มจะพามากินเตี๋ยวกับเหมียวนะจ๊ะ อันนี้ของส้มจะเป็นก๋วยเตี๋ยว เอ่อ เอ่อเท้าไก่จ้ะตีนไก่จ้ะ อันนี้ก็ของเจ้าเหมียวจ้ะ เจ้าเหมียวก็จะกินเตี๋ยวกับส้มด้วย กินเตี๋ยวกับเหมียวใช่ไหมลูกมา มา มาจ้ะเพื่อนๆมามาทานด้วยกัน ส้มทำไปคลิปหนึ่งแล้วล่ะจ้ะ แต่เอ่อกล้องไม่ได้เปิด ก็เลยเสียไปเลย แล้วก็เลยทำ ทำอีกคลิปนี้จ้ะ คลิปนี้ก็เลยทำอีก ก็ที่นี่ก็หนาวจ้ะเพื่อนๆ ก๋วยเตี๋ยวส้มก็ใช้เส้นเล็กนะจ๊ะ เส้นเล็กแล้วก็ เอ่ออุ้ยน้ำลายไหลจ้ะ น้ำจะแห้งไปหน่อยจ้ะ ต้องโทษเจ้ารูเพิร์ตมันกินน้ำไปหมด อุ้ยรอกันบ้างสิเจ้าเหมียว เจ้าเหมียวไม่รอไม่รอเลยจ้ะ มาจ้ะเพื่อนๆมากินมากินเตี๋ยวกับเหมียวด้วยกันจ้า มากินเตี๋ยวกับเหมียวจ้ะ <laughs> เหมียวกับ <laughs> มาจ้ะหืมหอมเฮ้ยรอแม่บ้างสิลูก อืม เจ้ารูเพิร์ตมันไม่รอเลยจ้ะเพื่อนๆหมดก่อนแล้ว รอแม่มั่งสิลูกหืม รอแม่ส้มมั่งสิ อืม อร่อยไหมลูก อืม เส้นหมี่จ้ะ เส้นหมี่ ซื้อมาจากร้าน โปแลนด์โปแลนด์ ก็ไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่จ้ะ เส้นก็จะขาดง่าย
กินหมดแล้วมาขอกินกับแม่ส้มไม่ไหวนะก็รู้ค่ะ อร่อยไหมลูก หืม ชอบเตี๋ยวเหรอลูก หืม หนูไม่ชอบกินอาหารแมว ชอบกินอาหารมนุษย์เหรอลูกหืม หนูเป็นแมวนะหนูไม่ใช่มนุษย์นะลูก หืม ของแม่ มันก็เอ็มหมดแล้วนะกินเร็วอ่ะ นั่น กินเร็วมันก็อย่างเงี้ย ไม่หมดจะมากินกับเขา แต่ก็นั่นแหละของแม่ส้มชามใหญ่ เจ้ารอนแล้ว อืม ก็กินเกลี้ยงเหมือนกันจ้ะ ก็เหลือเส้นเส้นหมี่มั่ง หืม เนี่ย ผลของการกินเร็วมันก็อย่างนี้แหละ พอตั้งปุ๊บกินปั๊บเลยเหรอไม่รอแม่ส้มเลยเหรอหืม หืม เอาตีนไก่เหรอหืมเอากินตีนไก่ รอกินตีนไก่รออืมอืม อืม ลูกชอบกินตีนไก่เหรอลูกหืม ลูกเปิดชอบกินตีนไก่ หืม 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 พ่อบ้าน พ่อบ้านไม่ชอบกินตีนไก่แต่เจ้ารูเพิร์ตเขาชอบ ก็เลยมีคู่แข่งกันเพื่อน ไปละได้กระดูกละ อืม อร่อยจ้ะเพื่อนๆ เจ้ารูเพิร์ตนั่นได้เอ่อกระดูกไก่ไปแล้วเดี๋ยวมันกลับมาอีก กินไม่รอ หมดก่อน
อืม เส้นหมี่อันนี้ไม่ซื้ออีกแล้วจ้ะไม่เหนียวเลย อากาศก็หนาวจ้ะเพื่อนๆ อืม อันนี้หมูจ้ะ หมูเบอร์เกอร์ ส้มต้องไปแล้วล่ะจ้ะเพื่อนๆ เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะจ๊ะ จะมากินจะมากินเตี๋ยวกับเหมียวให้ชมกันอีกจ้า โชคดีกันทุกทุกท่านนะจ๊ะ แล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงด้วยจ้า บ๊ายบายนะจ๊ะสวัสดีจ้า บาย